โอ๊ยปวดเข่าปวดหลังเมื่อยตัวเจ็บข้อทำยังไงดีคะ ใครที่มีอาการอย่างนี้ทราบดีว่าเป็นแล้วต้องทุกข์ทรมานกับการใช้ชีวิตประจำวันขนาดไหนทำให้เสียคุณภาพชีวิต แถมวิธีการรักษาก็ยาก จนหลายคนเรียกว่าเป็นโรคเวรโรคกรรม แต่จริงๆแล้วโรคนี้เกิดจากสาเหตุอะไร ป้องกันอย่างไร และเป็นแล้วมีทางแก้ไขโดยไม่ต้องพึ่งยาได้หรือไม่ วันนี้มีคำตอบค่ะ เริ่มจากการมาดูกันว่าพฤติกรรมแบบใดเป็นตัวเร่งให้ข้อต่างๆตามร่างกายของคุณเสื่อมลง จนต้องกลายเป็นโรคข้อเสื่อมไปฟังกันค่ะ พฤติกรรมบางอย่างของเราในกิจกรรมประจำวันนี้เองล่ะค่ะคุณผู้ชมที่ส่งผลให้ข้อต้องรับแรงกดมากจนเกินไป กลายเป็นโรคข้อเสื่อมได้ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งคุกเข่า นั่งขัดสมาธิเป็นเวลานานๆ การใส่รองเท้าส้นสูงยืนหรือเดินนานๆ การนั่งทำงานในอิริยาบถเดิมๆไม่มีการเคลื่อนไหวนอกจากนี้สาเหตุที่เร่งให้เกิดโรคข้อเสื่อม ไม่ใช่แค่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาวะความอ้วน เป็นโรคเบาหวาน โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือแม้แต่การเคยประสบอุบัติเหตุบริเวณข้อมาก่อนค่ะ และจากสถิติการป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมที่นับวันจะเพิ่มสูงขึ้น โดยพบว่าผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้ไม่ใช่แค่คนวัย 40 ปี หรือผู้ที่กำลังเข้าสู่วัยทองเท่านั้นนะคะแต่หนุ่มๆสาวๆที่ไม่ดูแลสุขภาพ ใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมๆ กับพฤติกรรมเสี่ยง ก็มีโอกาสจะเป็นโรคข้อเสื่อมได้เช่นกัน แม้วัยจะห่างไกลการเป็นโรคนี้ก็ตามค่ะ วิธีการสังเกตอาการของโรคข้อเสื่อม เริ่มจากอาการปวดข้อที่ประสบปัญหาก่อน ซึ่งโดยส่วนใหญ่มักจะมีอาการข้อตึงในตอนเช้า และมักจะมีอาการปวดในช่วงออกกำลัง เมื่อขยับข้อจะเกิดเสียงกระดูกเสียดสีกัน หลังจากนั้นข้อจะบวมโตขึ้น เนื่องจากมีการสร้างกระดูกอ่อน เอ็นและเนื้อเยื่อเพิ่มขึ้น รวมถึงกล้ามเนื้อรอบข้อก็จะอ่อนแรงค่ะ หากเป็นโรคข้อเสื่อมแล้วรักษาอย่างไร การรักษาโรคข้อเสื่อมในปัจจุบันทำได้หลายวิธี ตั้งแต่การทำกายภาพบำบัด การใช้ยาสเตียรอยด์ การผ่าตัดเปลี่ยนข้อ ซึ่งแต่ละวิธีล้วนมีค่าใช้จ่ายสูง มีผลข้างเคียงในระยะยาว และนับเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ จึงทำให้การรักษาโรคข้อเสื่อมไม่ได้ผลเท่าที่ควรค่ะ มีทางเลือกอื่นที่ได้ผลและปลอดภัยกว่าหรือไม่คำตอบคือมีค่ะ เป็นเรื่องน่ายินดีที่ทุกวันนี้วิวัฒนาการของธรรมชาติบำบัดทำให้ผู้ที่ประสบปัญหาโรคกระดูกและข้อเสื่อม มีทางออกที่ปลอดภัยกว่า
มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสาร 3 ตัวมากเกินไป คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า 2 แคปซูล ก่อนนอน 2 แคปซูล ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร 3 ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืช 5 ชนิด คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ เมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้ว สารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้าง มวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อน ซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับ เพราะอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป
จากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโก้ในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมาก เมื่อเร็วๆนี้แอปโก้จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเข่า มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า 300 คน และมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง 20 คน ในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับ
ทราบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเพราะอะไรฮะ
อืมันปวดอะค่ะมันเจ็บ
อืม
ขับรถก็เจ็บ
โอ้
ขับรถก็เจ็บบางครั้งปวดมากเวลาเมื่อก่อนมันจะเป็นมันไม่ใช้เกียร์ออโต้
แสดงว่าเจ็บนี่ไม่ใช่เข่ามันมาถึงต้นขาเลย
ใช่ค่ะ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
แล้วไปหาหมอไหมครับ
ไปค่ะ
คุณหมอบอกว่า
คุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมก็เอ็กซเรย์นะคะเอ็กซเรย์แล้วก็เป็นข้อเข่าเสื่อมจริง
อืม แล้วคุณหมอฟันธงไหมครับว่าจะรักษายังไงให้หาย
ๆก็เขาบอกว่าให้ออกกำลังกายตรงข้อเข่า
อืม
นะคะเขาก็บอกวิธีมาแล้วก็ห้ามนั่งพับเพียบอะไรทั้งหลายแหละที่เป็นสูตรของเขาเลย
ครับครับ
ก็ปฏิบัติตามนั้น
แล้วดีขึ้นไหมฮะ
นะคะก็ดีขึ้นบ้างดีขึ้นบ้าง
เออเออก็คือเลี่ยงอะไรที่มันจะทำลายข้อเข่าเห็นบอกมีนิ้วข้อนิ้วอักเสบด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะข้อนิ้วมืออักเสบ เป็นค่ะคือตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะแข็ง มันจะกำจะแบนี่จะลำบากมาก
อืมอืม
แต่ตอนนี้ไม่เป็นละค่ะ
ไม่ล็อกแล้วว่างั้น
ไม่ ไม่เคยไปไม่ใช่เป็นนิ้วล็อกนะคะ
เออ
มันแค่แข็ง
มันเกร็งเกร็งแล้วกลางกลางไม่สุด
กำไม่สะดวกใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเวลาจะกำก็คือปวด
ใช่ค่ะมันจะเจ็บ
มันจะเจ็บ
มันจะเจ็บ
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้หายแล้วค่ะ
แล้วผมว่าอาจารย์สัมพันธ์เป็นคนแนะนำอาจารย์หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
ว่าตอนแรกเชื่อไหมฮะ
เชื่อไหมเหรอคะ ก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วค่ะก็ต้องเชื่อตุลา57
อืม
ที่รู้จักงานวิจัยของอาจารย์ใช่ค่ะ
อาจารย์พิเชษฐ์อ่า
ก็พอได้ก็สั่งจากผอเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็รีบทานเลย
แล้วผลกี่วันรู้สึก
ประมาณมาจะรู้สึกตรงข้อนิ้วมือก่อน
ครับ
ข้อนิ้วมือประมาณ15วัน
อืม
นะคะดีขึ้นเลยไม่กลับมาเป็นอีกเลย
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่เป็นอีกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะไม่เป็นอีกเลย
โอ
อันนี้ยืนยันได้นะคะ
้
ยืนยันได้
เพราะว่านิ้วมือนี้ถ้าเจ็บไปเนี่ยมัน
มันทำงานก็ลำบาก
เดินก็เจ็บ
หัวเข่าก็เจ็บ
หยิบของก็เจ็บ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำอะไรก็ไม่ได้นี่มันทรมาน
ทรมาน
เออแล้วกับหัวเข่าภายในเมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่า
หัวเข่านี่ประมาณ20 กว่าวันได้ไหมคะ
เออ
หลังจากที่ทานแล้วนะคะประมาณ20
ครับ
กว่าวันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เดินได้มากขึ้น
ครับ
ค่ะ แล้วก็เดิน
ตอนนั้นยังสอนอยู่ด้วย
สอนค่ะตอนนี้ก็ยังสอนอยู่
ตอนนี้ก็ยังสอนก็คือยังไม่เกษียณว่าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
จากเดิมนี่คือเดินขึ้นเดินลง
เดินขึ้นเดินลงก็ปกติทุกวันนี้ก็ต้องขึ้นไปชั้นสอง
ครับ
ค่ะ
แต่ความรู้สึกมันต่างกัน
ต่างค่ะ เดินขึ้นปกติ แล้วที่สำคัญที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาประมาณวันที่4ค่ะ
ครับ
พานักศึกษานักเรียนไปทัศนศึกษา
อืม
สวนนงนุชก็ต้องเดิน
อาอะฮะ
ค่ะ และที่สำคัญกว่านั้นก็เข้าห้องน้ำไปเจอห้องน้ำแบบยองๆนั่งได้ค่ะทดลองตัวเองด้วย
โอ้โฮ เป็นของขยาดของ
ใช่แต่ตอนแรกจะเข้าหรือไม่เข้าดี ก็เอาเข้าดีกว่าทดสอบตัวเองปรากฏว่านั่งได้สุดเต็มร้อย
อืมอืมๆ
ขึ้นเองโดยไม่ต้องมีอะไรเกาะเลยนี่ยืนยันได้
เออ โอ้โฮยอดเยี่ยมเลยนะครับเออ
จริงๆค่ะ ทำอะไรได้เดินได้ไกลได้มากขึ้น
ครับครับแข็งแรงขึ้นไหมครับ
ดีกว่าปกติแข็งแรงค่ะ
แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับแหมก็น่ายินดีมากครับขอบคุณมากครับคุณสุภาพรครับ
ค่ะ
รู้ตัวหรือทราบผลการวินิจฉัยของคุณหมอว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเมื่ออายุเท่าไรครับ
อายุประมาณ ยังไม่ถึง50นะคะ
โอ้โฮ
อันนี้ป่วยนานนะคะเพราะว่ารักษาจากโรงพยาบาลแผนปัจจุบันนะคะ
อืม
ประมาณ3 ปี ค่ะ
ตอนที่เริ่มเจ็บแล้วคุณภาพชีวิตเป็นยังไงครับ
ทรมานค่ะเวลานั่งเราก็ปวดนอนก็ปวดแล้วกลางคืนจะเป็นตะคริว
ทั้งสองข้างหรือข้างเดียว
สองข้างค่ะ
สองข้างเลย
ค่ะ
คุณหมอบอกว่าเสื่อมรุนแรงแค่ไหนไหมครับ
ก็ กระดูกบาง บางมากค่ะเกือบจะต้องผ่าเข่า เพราะว่าจะ
เกือบจะต้องผ่า
ค่ะแล้วปวดนะคะ ปวดแล้วก็บวมสองข้างนี่ก็จะห้อยลงไปเลย นะคะแล้วมันจะร้อนเผาๆในกระดูกแล้วก็
อืมๆ
ที่ขาสองข้างหัวเข่าสองข้างเนี่ยค่ะ
ครับแล้วใช้อะไร ในการช่วยประคองในการที่จะต้องเดินเหินหรือว่าใช้ชีวิต
ไม่ประคองค่ะไปพบแพทย์
ทำไมตอนนั้นไม่ตัดสินใจผ่าเปลี่ยนเสีย
อ๋อ <laughs> ดิฉันไม่กล้าเพราะว่าเห็นรุ่นพี่เขาไปผ่าแล้วเขาไม่ได้หายขาดนะคะเวลาเราไปเราจะเจอก็จะคุยนะคะชอบคุยหาประสบการณ์ว่าผ่าแล้วดีขึ้นไหมคะ
อืม คือพูดง่ายๆก็มีการศึกษา
ดิฉัน ค่ะ ใช่ค่ะ
มีการสอบถามจากผู้ที่มีประสบการณ์มาแล้ว
สอบถาม ค่ะ
สรุปว่าไม่ตัดสินใจจะ
ไม่
ผ่าตัด
ไม่แน่นอน <laughs> ไม่ทำแน่นอนเมื่อปี55ลูกสาวก็ไปค้นพบ ดูใน Google ดูใน YouTube เนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะก็เจอของแอปโก้เนี่ยค่ะ
อืมๆ
การวิจัยลูกก็เอามาให้นะคะผลงานวิจัยของอาจารย์ก็ ทานไป1 อาทิตย์ หยุดยาแผนปัจจุบันทุกอย่างหมดเลยค่ะ
โอ้
1 อาทิตย์ผ่านไปดิฉันก็หายปวดหายบวมแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ15
อ่าฮะ
วัน
จากที่ได้สัมผัสงานวิจัยของ Operation BIM
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นเลยเหรอฮะ
ดีขึ้นค่ะอันนี้เป็นความเป็นจริงนะคะ
สามารถเดินหรือว่า
เดินก็สบายค่ะไม่ปวดแล้วก็ไม่บวม
ออกกำลังได้ไหมฮะ
นะคะ ออกกำลังก็ได้แต่เราต้องทำต
ตามวัย
ามวัยของเรานะคะไม่หักโหมนะคะ
เออเออ อ่าฮะ
คือทำตามวัยค่ะ
ยืนในเวลานานๆไปวัดไปวา
ยืนได้ ไปได้
นั่ง
พับเพียบได้
พับเพียบได้โอ้โหเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะ ครั้งสุดท้ายนะคะ ทอดผ้าป่า9 วัด
ครับ
เมื่อเดือนสิงหา
อืม
9 วัดก็จะต้องถี่ถี่ถี่9 วัด
ต้องต่อกันนะฮะ
ขึ้นลงรถขึ้นลงรถสบายค่ะ
ไม่ต้องมีใครมาพยุงไม่ต้อง
ไม่ต้อง
โอ้ยสบายเลยนะฮะเออ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถือว่าคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมไหมฮะ
ดีค่ะแล้วก็1 ปีเราจะต้องตรวจสุขภาพ1 ครั้งนะคะ
อืม
ยังก็ต้องไปขอหมอตรวจ
ว่า
ขอตรวจเลือดนะคะ LDL DSL อะไรประมาณนี้ค่ะ
อาๆๆๆ
คุณหมอ บอกว่า แถมไตให้อีกอย่าง เพราะว่าคือต้องตรวจให้ครบเซต
อ๋ออ๋อตรวจไตด้วย
ใช่ค่ะค่ะ
ค่าการทำงานของไตเป็นยังไงครับผล
ใช่ ทุกอย่างดีหมดสมดุลหมดเหมือนที่ของอาจารย์ว่า
เออ
งานอาจารย์งานวิจัยดิฉันทานไปแล้วคืออันนี้ความเป็นจริงทุกอย่างค่ะ
ครับครับ
ว่า คุณภาพชีวิตเราดีเราไม่ป่วยเราไม่เวียนหัว
อืม
คนสูงวัยขนาดนี้จะ70แล้วเนาะตื่นมาไม่เคยเวียนหัวไม่เคยปวดหัวและไม่เหนื่อยด้วย
เออ เออ
ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นผู้สูงวัยที่ดูแลสุขภาพอย่างดีมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำแต่นี้ไตก็ปกติดี
ค่ะ ใช่ค่ะ ปกติค่ะ
ค่าเลือดปกติดีทุกอย่าง
ปกติค่ะ ดีทุกอย่าง
โอ้โฮ
คุณหมอถึงบอกว่าผลเลือดของคุณป้าดีมาก
อื
ค่ะ
มๆๆ
แล้วปีหน้า1 ปีพบแพทย์1 ครั้งอ่ะใครอยากได้สุขภาพแบบนี้บ้างคะ
โอ้1ปีพบแพทย์แค่1 ครั้ง
ใช่ไหมคะ เราพบแพทย์1 ครั้งค่ะ
เริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมแข็งแรง
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> เออ
คุณป้าไม่เป็นไรผลเลือดผลอะไรคุณป้าดีหมดทุกอย่างดีหมดหลังก็ไม่ปวดนะคะ
ครับ อืม
ไตเราก็ปกติค่ะ
นี่ต้องบอกว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม
ดีกว่าค่ะ
มากๆนะครับเอาล่ะ
ดีมากๆเลยค่ะ
ครับผมขอบพระคุณคุณวิภามากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ
ยังมี
คือตอนแรกเลยนะครับ คือผมขับรถกลับมาบ้านนะครับ แล้วก็ลงจากรถก้าวขาไม่ออกนะครับ มันรู้สึกว่าปวดตรงหัวเข่าทั้งหมดเลย
อืม
ทีนี้ผมก็ทนอยู่ ทนอยู่จนกระทั่งว่ามันเจ็บปวด ทนไม่ไหว ก็ทาง ออกแฟนผมและลูกบอกว่าพ่อ ไปโรงพยาบาลเถอะ จะได้รู้ว่าเป็นอะไรแต่แล้วผมก็ไปโรงพยาบาลมานะครับ
ค่ะ อืม
ผมไปพบมา3หมอนะครับ ทีนี้หมอบอกว่าลักษณะอย่างนี้ก็ตามฟิล์มเอ็กซเรย์บอกว่าเป็นโรค ข้อเสื่อม ข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ
ทีนี้ผมก็ ได้รับยาจากหมอก็คือว่ายาแก้ปวด ยาคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ยานวด ครั้งหลังสุด ผมไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปเจอเพื่อน
ค่ะ
เพื่อนก็บอกว่าอาการก็ดีขึ้นมาก
ค่ะเพื่อนที่แนะนำนี่แสดงว่าเพื่อนมีอาการปวดข้อเหมือนกันปวดเข่าเหมือนกันแล้ว
ไม่ใช่ครับ
ยังไงคะ
พวกก็เป็นเบาหวานนะ
อ๋อเป็นเบาหวานค่ะ
เป็นเบาหวาน
ค่ะ
ทีนี้ก็บอกว่าเนี่ยก็กินตัวนี้ไปนะครับ
ค่ะ
ก็บอกปัจจุบันนี้เขาก็สบายแล้ว
อืมคือดีขึ้นแล้วค่ะ
นะ ดีขึ้นแล้ว ผมก็เลยมาเปิดเน็ต
ค่ะ
พอเปิดเน็ตเสร็จปั๊บ อ่านดูในเน็ตแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีสารเคมี
ค่ะ
ผมก็เลยโทรศัพท์สั่งซื้อเลย ลักษณะการลุกการเดินของผม ไปไหนยังไงก็จะนี้เดินห้างเดินอะไรก็สบายหมด
อืม
เนี่ยครับ
คุณภาพชีวิตดีขึ้น
คุณภาพชีวิตผมก็ตอนนี้ก็เดินห้างได้แล้ว
อืมสบายใจแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วมีปัญหาตอนนี้รู้สึกปวดเข่าและเริ่มเข้าข่ายข้อเข่าเสื่อมแล้วอยากจะฝากยังไงบ้างคะ
สบายใจนะครับ ถ้าไม่เจอด้วยตัวเองผมก็ไม่ค่อยเชื่อ ทีนี้ผมอยากจะเชิญชวน นะเพื่อนฝูงนะครับ หรือว่าคนที่ได้ดูรายการนี้นะครับ
ค่ะ
โปรดตัดสินใจเถอะว่า ประสบการณ์ที่ผมได้มาเนี่ย มันได้กับตัวผมเอง แล้วมันดีขึ้นจริงๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่เชื่อก็มาลองดู
ค่ะ
นะครับ มาลองดูได้เลย
ก็ เจ็บเจ็บเข่านะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วมีอาการเจ็บเข่านะคะ
ค่ะเจ็บจนแบบเดินไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ไปออกไปไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่กับบ้านเดินไปไหนก็ลำบาก
จากคนที่เคยเดินได้เป็นปกติถูกไหมคะอยู่ดีๆก็เจ็บขึ้นมาแล้วก็เดินไม่ได้เลย
ตอน ใช่ค่ะ เจ็บค่ะเจ็บเจ็บสลับกันอะบางทีก็เจ็บ
ทั้งซ้ายทั้งขวา
เจ็บมากเจ็บน้อยเจ็บไปถึงเล่าไปถึงข้างหลัง
อืม
ไปถึงไหล่อะไร
ค่ะ
ก็ไปหาหมอ
ค่ะ
ก็กินยาก็แพ้ยาเพราะว่าขาบวมเท้าบวม
คุณหมอว่ายังไงคะ
ค่ะ
อ๋อคุณหมอให้ยาแก้
ก็ให้ใครยาคลายเส้นยาแก้ปวด
ค่ะ ก็แพ้ยาขาบวม
แพ้ยา ขาบวมตุยเลย
อืม โอ้
เวลานั่งรถ นั่งนั่งนะไม่ได้ขับนะคะนั่งกระแทกทีเจ็บเจ็บหลัง
ค่ะ
เจ็บมาก
อืมค่ะ ค่ะ
เจ็บจนแบบทรมานนะคะ
ค่ะ
ลูกชวนไปกินข้าวอย่างเงี้ยบอกแม่ไม่ไปแม่ขออยู่บ้านเถอะ
อืม
เวลาขึ้น ข้างบนนะคะต้องมือต้อง
คอยพยุงจับเสาจับราวไว้
เสา แบบ ใช่ค่ะต้องค่อยๆก้าวเทียก้าวเทียก้าวเวลาลงมาเสียงก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วมาเริ่มสนใจตัวผลงานของ
ผลงานของอาจารย์ค่ะอาจารย์พิเชษก็
อาจารย์ได้ยังไงคะ ค่ะ
เจอที่รายการนะคะฟ้า
ดูทีวีอยู่เหรอคะ
ดูทีวีค่ะ
ค่ะ
ก็สนใจค่ะ แล้วแฟนก็บอกดีนะของอาจารย์นี่ดีนะคะ
ค่ะ
มีอาการ
งานวิจัยรับรอง
งานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยขับรถมาก็ยังเดินมาก็ยังเจ็บเท้านะคะเดินกระเพกกระเพกมาหาเป็นพี่เป็นเยอะนะต้องกินไอ้นี่ด้วยค่ะ
ค่ะ
ไอ้น้ำอ่ะน้ำมังคุดด้วยอะไรด้วย
น้ำมังคุดค่ะค่ะ
ปรากฏว่า3 วัน เอ้ยทำไมเราแบบสบายอ่ะไปไหนอยากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปห้างไปเลยก็อยากไปซื้อของอยาก 3 วัน
3 วันนี่คือคุณภาพชีวิตดีขึ้นเลยเหรอคะ
3 วัน ข่าวค่ะ
อ๋อ
ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ3 วันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตอนนี้ก็ไปไหนมาไหนก็ปกติขับรถก็ได้ปกติแล้ว
คุณภาพชีวิตดีเป็นปกติแล้ว
ดีมากเลยค่ะสุดยอดเลย
ดีมากเลยค่ะ